สวัสดีครับผม Yuki เลาะเก่งนะครับวันนี้ผมจะพามาแนะนำการใช้แอป Shopback นะครับในการไปเที่ยวแล้วได้ตังค์คืนนะครับ เพราะว่าเราใช้แอป Shopback นะครับ แล้วก็จะเป็นในการไปจองโรงแรมต่างๆ ในการท่องเที่ยวนะครับ แล้วเราก็จะได้ตังค์คืนด้วยนะครับซึ่งแอป Shopback นะเป็นแอปที่ดีมากเลยนะครับ เราสามารถใช้นะครับ ในการจองโรงแรมต่างๆ ทั้งใน agoda นะครับ ทั้งใน booking ดอท คอม นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์เงินคืนก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละโปรโมชั่นนะครับผมยังไงเราไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องโหลดแอป Shopback ก่อนนะครับ อันนี้คือคือแอป Shopback นะครับ นี่นะครับ เราสามารถใช้ซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ซื้อ lazada นะครับ lazada ก็จะมีส่วนลดแตกต่างกันไปนะครับ นี่ก็จะเป็นสินค้าต่างๆที่ใช้ส่วนลดได้นะครับเห็นไหมหรือว่าอันนี้นะครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สินค้าอื่นส่วนลดส่วนลด หรือว่าเงินคืน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะไม่ได้ส่วนลดณตอนนั้น คือเราจะได้คืนหลังจากนั้นนะครับ ก็คือซื้อวันนี้นะครับ ตรวจสอบ เขาจะส่งข้อมูลกลับมาในในในแอปเรานะครับภายใน สอง วันนะครับ แล้วก็จะได้เงินคืนภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับผม เงินคืนสูงสุดตอนนี้ ห้า บาทนะครับ ช่วงนี้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทำก็คือ ก่อนที่เราจะใช้แอป lazada นะครับ เราก็ต้องเข้า Shopback ก่อน แล้วค่อยไปแอปเข้าแอป lazada ผ่าน Shopback นะครับ ก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับผม อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็นี่นะครับ เราเข้ามานี้แล้วเราเราเลือกซื้อของได้เลยนะครับ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราซื้อก็จะมีส่วนลดตามที่เขากำหนดไว้นะครับ หรือว่าจะเป็นแอปอื่นๆนะครับ อื่นๆก็มีให้เลือกนะ เราก็ไปกดมาเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมีทั้งร้านค้าต่างๆใน Shopee ก็มีนะครับ ลดกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูกัน ลดลูกค้าใหม่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด ห้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้าปัจจุบันลด ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าได้ส่วนลด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าได้เงินคืนนั่นเองนะครับ เงินคืน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะมีข้อจำกัดในการคืนเงินนะครับ คือจะมีจำนวนเงินที่จำกัดไว้นะครับ แล้วก็จะมีอันอื่นนะครับ นี่ก็มี central มีโรบินสันนะครับ ลองดูโรบินสัน นี่ไม่มีแล้ว น่าจะยกเลิกไปแล้วนะครับ central นะครับ central แล้วก็ซื้อของใน central ออนไลน์นะครับ แล้วก็จะได้ส่วนลดนะครับ รายละเอียดเงินคืนก็คือสินค้าทั้งหมดนะครับ โอ้ เจ๋งมากเลย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เงินคืน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อวันนี้ตรวจสอบ หนึ่ง วันนะครับ ได้เงินคืนภายใน เจ็ดสิบห้า วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี Big C ออนไลน์นะครับ aliexpress นะครับสำหรับคนที่ชอบช็อปของออนไลน์จากจีนนะครับ แล้วก็ใช้ เข้า ซื้อ aliexpress ผ่าน Shopback นะก็คือเราเข้า Shopback ก่อนนะครับ แล้วเข้าเป็น aliexpress นะครับ อันนี้ผมจะต้องโหลดนะ ผมไม่ได้โหลดมานะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวก สินค้าความงามต่างๆนะครับ L'Oreal นะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อใน lazada นะครับ จะได้เงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ๋งมากเลย แต่ถ้าใครสนใจนะ ผมจะ ทิ้งลิงก์ Shopback ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถสมัครผ่านลิงก์นั้นได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ซื้อ แล้วก็ยังลด ได้ เงินคืนเพิ่มเติมอีกนะครับ ถือว่าเป็นการท่องเที่ยว คนที่ชอบเที่ยว ผมชอบเที่ยวนะครับ ซึ่งผมเคยใช้ agoda นะครับ บางช่วงมันจะมีเงินคืนสูงสุดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่เวลานะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่จะไปดูรายละเอียดการคืนเงินนะครับ คืนเงินนะครับ จองที่พักทั้งหมดนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่พักบวกแพ็กเกจเครื่องบินนะครับ ก็คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จองเครื่องบินนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเช่าอื่นๆไม่ ไม่มีนะครับ ไม่ ไม่ ไม่สามารถ ได้รับเงินคืนนะครับ คือจองวันนี้นะครับ คือเราถ้าเราจองโรงแรมวันนี้นะครับ ตรวจสอบเงินคืนภายใน สองถึงสี่ วันนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเช็คอินปุ๊บ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันโดยประมาณนะครับ เงินถึงจะเข้าบัญชีเรานะครับ ก็คือเช็คอินโรงแรมนั้นๆที่เราจองไว้ หรือว่าสายการบินนั้นๆนะครับ ผมใช้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ผมใช้บ่อยมากนะครับ agoda ซึ่งผมใช้ทั้งไปในไปเที่ยวที่เชียงคานนะครับ ไปเที่ยว ดูซากุระ ซากุระนะครับ เป็นโรงแรมที่มีซากุระที่เดียวในประเทศไทยเลยมั้ง อยู่ที่ อยู่ระหว่างด่านซ้ายกับภูเรือนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิป ลงลิงก์ทิ้งไว้นะ ไปดูกันสวยมากโรงแรมนี้ เป็นโรงแรม สไตล์แบบสวนพฤกษศาสตร์นะครับ ต้นไม้เยอะมากนะครับ แล้วก็ผมไปที่ ที่ แพนะครับ นอนแพที่ศรีสวัสดิ์นะครับ ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ผมก็ใช้แอปนี้ก็ได้เงินคืนนะครับ เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ เราสามารถ เก็บโค้ดส่วนลดอะไรอะไรเงี้ย ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นที่ Booking ก็ได้นะครับ Booking แล้วก็ดูนะครับ แล้วก็จอง คือการจะได้เงินคืนเราจะต้องเปิดแอป Shopback ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าแอปนั้นๆ ทั้ง Booking หรือว่า Agoda หรือว่า Trip อะไรต่างๆ อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็คือต้องเข้าผ่าน Shopback ก่อนนะครับ ที่พักทั้งหมดนะครับ ได้เงินคืน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบใช้ Agoda Expedia ก็ได้นะครับ จะดูนี่เลยว่าได้เงินคืนเงินคืนทั้งหมดนะครับโรงแรม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเที่ยวบินบวก บวกโรงแรมนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโรงแรมบวกประกันนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีนี่ครับเห็นไหมซื้อวันนี้ตรวจสอบหนึ่งวันนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังเดินทางก็คือถ้าเราเช็คอินหรือว่าเข้าพักโรงแรมนั้นแล้ว นับจากวันนั้นไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันเงินถึงจะเข้านะครับโดยประมาณ นะครับ ก็มีอื่นๆนะครับ ทริป ดอท คอม Asia แล้วก็สามารถจองได้นะครับจองสายการบิน Asia จองผ่าน Shopback ทำแล้วก็จะได้ตังค์คืนแต่อันนี้มันจะผ่าน ทริป ดอท คอม นะครับก็คือจอง สายการบิน Asia ผ่าน ทริป ดอท คอม นะครับ ได้เงินคืน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูตรวจสอบเงินคืนครับเที่ยวบินอื่นๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เที่ยวบินภายในประเทศจีน เก้าเปอร์เซ็นต์ เอามันเปลี่ยนแล้วหรอ มันน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็มีอื่นๆนะฮะ Bangkok Airways Jetstar Asia Cathay Pacific นะครับ Klook นะครับ rentalcars ดอท คอม นะครับ Qatar Airways นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายให้เราไปเลือกกันนะครับมันก็จะบอกว่าเงินคืนเท่าไหร่นะครับ ชาวิโลวิโก้นะครับเงินคืน สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้สูงมากเลยนะ รถทัวร์นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สมบัติทัวร์สยามเฟิร์สคลาส สี่เปอร์เซ็นต์ นะบางกอกบัสไลน์นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอีสานทัวร์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแอร์อุบล สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสวัสดีอีสาน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมชอบใช้ agoda นะครับซึ่งแต่ละช่วงก็จะมีเปอร์เซ็นต์เงินคืนแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่นะครับมันจะมีโปรโมชั่นอย่างเช่น สองสาม วันที่แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือที่พักทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไป เราจะไปดูนะครับว่ามันจะได้เงินคืนได้ยังไงครับ มันได้เงินคืนจริงนะเพราะผมโอนเข้าบัญชีผมหลายรอบแล้วนะครับนี่ที่ผมเคยถอนไปนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า บาทนะครับก็คือ ถอนไปนะครับอันนี้ผมใช้ บ่อยมากครับซื้อของ lazada อะไรเอ่ย shoppee เอ่ยอะไร Food Panda ก็ได้นะ สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เออมันมี เราสามารถใช้ Food Panda เข้า Shopback แล้วก็ เข้า Food Panda นะครับก็จะได้ส่วนลดหรือว่าเงินคืนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ agoda นะครับที่ผมไปเที่ยวมานะครับจุดเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับก็จะมีต่างๆ Food Panda สองบาทหนึ่งบาทสามบาทผมเก็บทุกสตางค์ทุกเม็ดนะครับ Lazada Mall นะครับก็ได้ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า โปรโมชั่นนี้ค่อยดีนะครับช่วงนี้ เนี่ยมันจะมี หลายอันนะครับ agoda นะครับสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ agoda เนี่ยสามสิบ เนี่ยผมไปเที่ยวมาสามสิบห้าบาทอะไรอย่างงี้นะครับก็แล้วแล้วแต่ช่วงนะครับมันจะมีโปรโมชั่นแตกต่างกันไปแต่ละช่วงบางทีก็ยี่สิบสองแล้วแต่ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ช่วงนะครับต่อไปผมจะพาไป ถอนเงินนะครับดูมันจะถอนเงินยังไงนะ นะครับ ก่อนอื่นเราต้องสมัครก่อนนะครับ สมัครใช้ Shopback ก่อนนะครับ สมัครปุ๊บ กรอกข้อมูลต่างๆเรียบร้อยนะครับ ดูรายละเอียดเงินคืน ซิมันได้เท่าไหร่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมจะถอนมา ห้าร้อยเจ็ดสิบ เลย วิธีถอนก็คือกดคำว่านี่ครับ ถอนเงินนะครับ แต่ว่าก่อนอื่น นอกจากนี้เรายังสามารถ ชวนเพื่อนนะครับ โดยเอาลิงก์ไอ้พวกนี้นะไปแปะนะครับ ลิงก์ไปแปะนะครับ ลิงก์เราที่เรามีนะครับ มันจะมีเนี่ยโค้ดนี้นะครับ โค้ดการแนะนำนะครับ ถ้าเรา เอาไป เอาไปคัดลอกแล้วก็ไปวางนะครับ แล้วก็เราจะได้เงินคืนตามนี้ครับ คือชวนครั้งแรกได้โบนัสห้าสิบบาทนะครับ รับเพิ่มยี่สิบห้าบาทประมาณนี้ ชวนเพื่อนสองคนโบนัสร้อยหนึ่งนะครับ บวกรับเพิ่มอีกเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ชวนเพื่อนสามคนนะครับ โบนัสร้อยห้าสิบ แล้วเพิ่มอีกร้อยห้าสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าชวนเพื่อนสองคนรับโบนัสร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อะไรเงี้ยก็จะมีโปรโมชั่นแต่ละช่วงแตกต่างกันไปนะครับ หรือเราจะไม่ชวนเราจะใช้คนเดียวก็ได้แต่แล้วแต่เราแต่ว่าอันนี้โอเคมากดีมากเลยนะครับ เราผมว่าแนะนำเลย กดไปดูถอนตังค์เราจะถอนตังค์นะครับ ถอนให้เห็นเลย ซึ่งเราจะต้อง เอ่อ เราจะต้อง เอ่อ เพิ่มบัญชีธนาคารก่อนนะครับ มันจะมีหลายๆธนาคารด้วยกัน เนี่ยก็มีหลากหลายธนาคารแล้วก็เพิ่มได้หมดเลยนะครับ ผมก็เพิ่มไว้แล้วทั้งกรุงเทพทั้ง กสิกรไทยนะครับ เราจะเลือกใช้บัญชีไหนก็กดบัญชีนั้นนะครับ เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาในการโอนเงินประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ทำการนะครับ ขั้นต่ำถอนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะผมจะถอน ห้าร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีส่ง โอ ที พี ไปรหัสโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะมีส่ง โอ ที พี ไปนะครับ นี่ยินดีด้วยนะครับ เขาก็บอกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีด้วยเงินคืน จะเข้าบัญชีของคุณภายใน เจ็ด วันทำการนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมง่ายมากนะครับ เงินคืนนี่ถอนออกไปแล้วอีกประมาณ เจ็ด วันนะทำการเขาบอกว่าเงินจะเข้านะครับ ยังไงก็ เนี่ยสนใจก็ลอง ใช้ดูกันได้นะครับ Shopback ดีมาก โดยเฉพาะสายท่องเที่ยวนะครับ ผมใช้เยอะมากเลยในการจองโรงแรมเห็นไหมเนี่ย ได้เจ็ดสิบสี่บาทก็มีบางครั้งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับผมอันนี้คลิปนี้ จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับว่าเราจะ เที่ยวยังไงให้ได้เงินคืนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ Shopback ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็รหัสคำเชิญอยู่ข้างล่างนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ